คันตั๋วเมียได้ อ้ายสิฟ้าวไปหา โอ้น้องกานดาเจ้าจงอย่าน้อยใจ แต่ว่าตอนนี้อ้ายตั๋วเมียบ่ได้ ย้านว่าเมียสงสัยว่าอ้ายนี่ไปเล่นสาว
แถมเทิงข้าวสารเทิงข้าวเหนียวนึ่ง ให้ไปกินกลางทาง โอ้ย อีอันนี้บ่วอรี่วอเตอร์ ไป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  ไปให้มันมอมมันวิด ห้ามกลับขึ้นมา แม่นหยังบัดนี้
เปลี่ยนใจแล้ว บ่ไปดอก อยู่นำเจ้านี่ล่ะ เอาข้าวสาร เอาไปมา
กษัตริย์ตรัสแล้วห้ามคืนคำนะ
บ่คืน ไปเมือ